มันกลัวแล้วเจ็ดสิบเหมือนจากแปดสิบผู้บ่จัก <laughs> ไปดีป้าลุงเนาะรอบแรงๆป้าลุงเนี่ย เมื่อนี่ก็มา
ว่าไว้
สามคนคือเก่าป้าลุงเอ้ย หาป่ามาเนี่ย หาปลายังเกาะ อย่างงี้ไปไปปลาปลายังเกาะหาปลายังเกาะปลาแหลนกาย ปลายังสวาย
เฮ้ย
ปลาปลาปลายังเกาะ
เออ
หาปลาสวาย
ปลาสปลาสวายก็เลยหอยผ่าตีน เป็นบ้านปลาสวาย
<laughs> เป็นจังได้ผ้าเมื่อกี้นี่
แหม ฮะ
ผ้าถึงมันได้ก็หวังเว้นมันเป็นหยัง
โอ้ยเว้นนี่แล้วไปแป๊บเดียวหั่นน่ะ
เอาไปหาปลาแต่หวังเว้นนี่
เออ
ได้บักหลายหนึ่งตัวห้าฝ่ามือนี่
<laughs> ตอนแรงๆมาลงเลย
หมู
<laughs> โอ้ หยอดปลาปลาสวาย <laughs> เมื่อกี้ห้อยฝ่าตีน
ว่าปลาสวาย
<laughs>
รถเหรอ
เออ เอาจะบ่ได้ได้ตัวสบายสบายนะ
เฮ้ยหัวก็อยู่ได้เจ้านะ
น้ำบกคักแล้วอะ
ว้าย
<laughs> น้ำบกคัก
บ่บ่ก่อนมื้อนั้นนะ จำก็มือนั่นเดี๋ยวว่า มือนั่น
ตอนแรงๆมาลงหาอยู่หากิน
อ๋อบอกว่า
อืม
เลือดยังเงียบ
เดี๋ยวยังเงียบอยู่ไปพายใช่จะไปกับไผน่ะ
ไปเข้าไปแล้ว
อ๋อ ว่าอยู่ตอนยังดีๆอยู่
เจอเจอหอยเซอรี่
เออแน่เนาะ
นอนปีนท้องใส่ไปแง่งตีนจุบใส่ ปังฝ่าเลือดไหลหล่นลุก
โอ้บอกตะยานนะ
เจ็บเป็นเงิน สวายกับบ่ได้โต
บ่ได้อีกตัว ผู้ใดน่ะ เออ
เออ ยังสิโบโบ
<laughs> บ่บ่ บ่เข้าใจกันแล้วนี่ก็ได้ กระปูกระปู
กระปู
เอาแม่เอาแม่
ว้าว
บ่เอาไว้ซะ
เอาปลา
เอาปลา เขาว่ากระปูกระปู
หูตั้งโอ้บอด
หือ น้ำลายนี่
หลาย
บ่ได้บกตีนี่คันตึกบ้าตัวหยังนั่นน่ะ
เล่นเล่น
แล่นมาแล้วน่ะ
เล่นน้อย
โอ้
แน่ขนาดนี้
เล่นนะเปล่าได้แม่เล่นน่ะ โอ้เล่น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  ว่าอยู่เมืองไทยยังมีเล่นอยู่ ใส่ นี่ นี่ นี่ป้า เงินแท้เอาเล่นนี่นะ
ยังยังยังไม่ลง
ยังไม่ลง อุ้ย เห็นบ่ป้าลุง นี่ใช้แล้วตกง่ายยังไงมานี่ นี่ไปแล้วเหรอ
เงาไงใช่วะ
เรียบร้อย เล่นบ่นี่นะ
แล้วแล้วแล้ว
เอาเล่นดีนี่
โอ้ยรวมก็
มันคือตัวใหญ่เหรอวะ
ว่าเล่นง่ายเนาะ
มันเป็นแง่มันเป็นอันนั้นบ่มัน
เพิ่นเล่นพัน
ฮะ
เล่นใหญ่เพิ่นเล่นพัน
อืมเพิ่นมาเล่นพันมาสั่น เอาหม่องนี้เลยบ่ จัดไปไปลงไง
เล่นใหญ่เพิ่นเล่นพัน
เล่นพัน <laughs> เอาอีกแล้ว โอ้ยเจ็บกาไปยังถือกันไม่ โอ้ยมือนี่ดวงร้ายไปมือนี่ อีหลีเลยมือนี่ดวงบ่ดีละมือนี่ หากินตอนแรงๆลงไง ไปได้ไปไล่ปลาบ่นั่นน่ะ
สั่งอะไรป้าเดี๋ยวนี้
เออ
มา โชว์ แล้วนี่ผมนี่รู้เรื่อง มองแถวนี้มองเดียวนี่พ่อ ปลาน่ะไปบอกกี่โมง เดี๋ยวกินแหละ
มามามาไปเกิดอะไรไม่อะไร
เขียวขาวอยู่นี่ เอาเอา
รอดแล้วก็
เอาเอานี่ เอาดิ เอาขอนี้ไปดิ เอาย่านไว้ เออนี่
นี่มันนี้
โอ้โหติดเต็มหมดเลย เฮ้ยโอ้ตาจ่า
ผักบุ้งผักบุ้ง ไม่ไปเก็บอ่ะ
ฮะ
ผักผักบุ้งยอดลูกหู
เยอะป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะมากๆเยอะกว่านี้
มีอะไรด้วยเนี่ย
ฮะ
แน่นอนเจ้าเลย
แน่นอนอยู่แน่นอนอยู่
อะไรนะ
ตัวเดียววะน่ะ
โอ้ยตัวเดียวอีกแล้ว
ถึงแล้วฮะนอนนอนนอน
ลึกลาย เฮ้ยเฮ้ยไป
โอ้ยนาง
มีนาง
นี่นางมาสิอีกบ่น่ะ
มีนาง
อ้าวเอ้ย
เห็นบ่ตีนก็บ่เจ็บ
ตีนก็บ่เจ็บ เจ็บตีนก็อย่าเจ็บตีนเลย ไอ้โอ้ตัวใหญ่แท้มา
จุ่มลงถือนะ
อันนี้ได้
อ๋ออันนี้มัน อันนี้มันจุ่มลงถือได้เลยเด้อ
โอ้ยบ่
อืมยังมันมีสลามบ่เลยนี่ จุ่มเอาซื่อ
ว่าแล้วถึงตัวไปคืนนี้ โอ้ยมีปลา
ความดาวดาวทำ
ไอ้ดาว
น้องโทรจากว่าสามโตคน
บ่ให้ดาว
ๆอย่างไร โอเคโอเค
อะไรคิดอยู่อ่ะ มันบิดปุ๊บมันลง
มันเน่าใช่ปะเน่าเนาะ พยานี่ปะ เราสลามมันอยู่ปะ โอ้ยน้ำนี่โคตรอันเย็นเนาะ เย็นหนับเลย
หอมหอมบ่
ปูก็อีปู ปูเยอะเว้ย
อันนี้ก็ชิ้นนะ
เออโอ้ยปลาขะแยงวะนี่
แต่อุ้ยมันโดนเต็มๆ
สลามนี่สลามสลามนี่
โอ้ยถ้าโดนเต็มๆนะเขาถอกเขาไฟแล้วน่ะ
อันนี้ปลาขะแยงวะเนี่ย
ฮึ ตามมือโลก
มาสิกันเนี่ยเจ็ดมือ
ให้ให้เบิดคืนแจเหียเด้อแจน่ะมันหลุดออกเด้อ
อันนี้อะไร
โอ้น่าขึ้นไปไหวนะผู้ ไว้อยู่น้ำโทรศัพท์ถึงผู้ อืม
ไป
หาบ่ได้เห็นได้กับมันเหียเลย
เอา
จะได้ดูดกันอีกเลย
งมหากระเจ้เลย
เอาไปกลางข้างในเพิ่นเด้อมองกันเด้อ ไปสิ โอ้ย
หมด
เดี๋ยวลงมาปิดซอยกันโลดบาดเนี่ย
ฮะ
มาปิดซอยกันโลด
ผู้เพลงก็คือมาเข้ากันแท้ดิเพลงก็ได้
มาลงมาปิดซอยกัน
เออเออ
เอามาใกล้น้ำเลยจะนั่งว่าตก ข้างน้ำเลยว่าอยู่
นี่ไว้แทนก็ได้
เออบ่ตกหรอก
ยัง
หมุดกัดหางมึงดู
อุ๊ยไปตำกัวบักไง
ไปนี่เลย
เพื่อโลก แดดมาไหนใน
มามามา
ของพวกพ่อก่อน
ลาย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 เดี๋ยวให้
โอ้ยสุดๆเลย
ตกคุกอีกเนาะ แมว
เออ
มึงอยู่เทิงบ่
พี่แล้วอยู่ลงพี่
อยู่ไส
พี่แล้วพี่
เอ้าปาน
ยนมายนนะ
มันบ่ทันตาย
ไปยัง
ออกมาตอนนี้
กูไล่ดีได้ป่าเนี่ย พี่ไปแถบอยู่ โอ้
เอาหลังเลย
เลิกเนี่ย ปอตัว
ย้อย
เลิกเลิก
เลิก
ต้นขุม
อยู่เทิงพี่
ไม่เลิกโอ้เลิกเลิกเลิก
บ่เลิกก็บ่ต้องลงมาดอก
เอาเอาเปียกแล้วไปว่าลงเอา
อยู่หั่นแล้ว
ลงเลย
ฮะ
เปียกแล้ว
พี่พี่มา
โอ้ป่า
มาปิดอยู่พี่มา
ตรงนี้ได้ป่าลง
มาปิดอยู่พี่มาปิดอยู่พี่
เลิกก็บ่ต้องมาดอกเก็บเอาโลดก็เดี๋ยวอันนั้น
หัวจะลงลง
เดี๋ยวก้อนขี้เหงื่อไหนมันไหลออกมาใส่ห้องมา
ว้ายอย่าเป็นอะไร อย่าไปเพาะขี้เหงื่อดิ
เหงื่อออกมาจากขี้เหงื่อมาดิเวนกำ
อย่าไปมั่งขี้เหงื่อดิ ขี้เหงื่อนะเว้นก่อน
นั่นบ้านขี้เหงื่อนี่
เว้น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 อย่าไปเห็นได้
เอาเอาของนี่เอาเอาไปปิดออก
ช่วยได้ เต็มไปแล้วกันนะ
มองยังมันเลย
ไม่เคยไม่เปิด
อ้าวผู้ออกไปแล้วมามันออกน้ำมือ มาช่วยมัดดีๆ เอาเอา
คิดไว้คิดไว้
มาสักลัก
คิดเลย ให้อยู่
เขาเขาร้องเพลงละผม
ชอบหล่อเปิดเพลงแข่ง
เปิดบ่บ่แม่นเขาร้องเองบ่
เพลงบ่เขาจะเปิดเพลง ลึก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 
มาเอาไม้มาซักนี่ ซักที่สูง
ใช่
เอาไม้มาซักอีก เอาตัวนี้แล้ว
โอ้ตก ยากเลย ป้าจ้ะ
เรื่องโมหลอกมันกระดอนไงเนาะ
ลายดีเหรอ
เห็นไหมจ๊ะ หลอกมันกระดอนเด็ก
ให้ปรากฏว่าเอาแล้ว
แต่ยังนั่นแหละตึ๊บ ดึงหยองไปทางนั้นกระพังไป
ทางขางอันนั้นก็ลงไง
นี่ สอง มันไม่เจาะ
โอ้เขาไปอีกทางไหนกันเลย แมงวันมาทางไหนเนาะแมงวัน
เนาะ
นี่เดี๋ยวลงหาป่า หลังจากเลิกงาน หาในอยู่ในกินแรงโอ้โต ป่ายังไงปลาขะแยงนั่นหรือปลากดบ่
โอ้ โหหลายลงเลย
โอ้เพิ่งนึกว่าลงเป็นแผ่นอย่างนั้นนะ ว้า
โอ้ตู้เตะออกมาเลยยุงบานนี้
เอออยู่
หาไม้มาเสียบไปเลยนี่
ไม่ยัง
มันหลุดเลยนี่
เอาเงาเดี๋ยวสัตว์
สั่นๆก็ได้
เอา เอานี่ได้บ่
โอ้ยใหญ่โพด
เดี๋ยวสัตว์ไม่เอา เดี๋ยวทางหลังนะหักเอาตีนทางหลังนะ เออหักเอา โอ้แข็งกว่านั้นบ่
แขนหมดถึงหมอ
เป็นไร แขนมาถึงมองอยู่เลย
ตุบตับดอนตุบตับตุบตับไปจนหมด
ใส่เข้าไปข้างในไปเลย ดึงลากมาเลย
มันดอนยังวะ
เออ
มันดอนหมด เฮ็ดหยังก็บ่บุ
ยังบ่
ตีหยังก็
ตีบุ
ฮะ
ไม้
ไม่
ตีมัน
หักไม้
มันน่ะดอนตุ้ยตุ้ยตุ้ยตุ๊บตับตุ๊บตับมันน่ะไปคอยเข้าไปผ่าไป
ปลาหางแดง
ไปเสียว
คือมื้อนั้นมาเอาเนี่ยโอ้มีแต่ก้างปีงกินตายเลยเลย คันเห็ดดิบน่ะโอเคมื้อนั้น แต่ว่ามื้อน่ะปิ้งก้างลายเป็นลายเลย ปลาเคยเคยปลายังปลาขาวตรงนี้บ่
อืม
ปลายังเคยปลาหางแดงปลาขาวหางแดง
อืม อืม เห็ดมัน
อดก็บ่ไหวบ่ลงไง